ทำอะไรตรงนั้นน่ะ สกปรกตูดน่ะ ไอ้เจ๊ก <laughs> ไอ้เจ๊ก ไอ้ตูดใหญ่ ขึ้นมาหวีผมเลยเร็วๆมาเช็ดก้นเร็วๆ มาเช็ดก้นนี่หมายถึงแม่นะเป็นคนเช็ดให้ เร็วๆเร็วๆขึ้นมาเร็วๆ มาซอยขนดากออกเร็วๆ เพราะว่ามันเปื้อนไงก้นมันนะต้อง ทำความสะอาดออกให้สักหน่อย เมื่อคืนนี่กว่าจะได้นอนปกติ2 ทุ่มนี่ฉันนอนแล้วฉันก็จะตื่นตี 3ไง เวลาตื่นฉันนะ ถ้าแมวมันกวน แต่เมื่อคืนนี่เกือบ4 ทุ่มเนี่ยโอ้โห บ่แม่นหยังเด้รอให้หมาออกบ้านครบแบบว่า เข้าห้องน้ำให้มันรอบสุดท้ายก่อนปกติรอบสุดท้ายอยู่ที่2 ทุ่มเนาะเมื่อคืนรอบสุดท้ายอยู่ที่เกือบ4 ทุ่มอ่ะ มันขอออกบ้านมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็ต้องรอแบบให้มันหมดแล้วแล้วเราถึง ทำความสะอาด ถูบ้านยังไงเด้อเมื่อคืนโอ้โห ถูทุกห้องเลยเหนื่อย ไม่ใช่ไม่ถูนะทั้งวันทั้งวันก็ถูทั้งวันน่ะ แบบมันน่าเกลียดแบบว่าจะรอให้ทีเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นฝุ่นน่ะมันเป็นดินโคลนและทีนี้มันสักพักมันก็แห้งใช่ไหมประมาณชั่วโมงนึงมันก็แห้งแล้วและทีนี้มันฝุ่นมันฟุ้งขึ้นมาทีนี้น่ะแย่สิเนี่ยคนหายใจเอาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ต้องทำความสะอาดนะเนาะ มันต้องเฮ็ดจังไดเนาะหม่องสิมันต้องเอา มันต้องปูนลาดเท่านั้นเนาะพี่น้อง จังไดล่ะถือลอตเตอรี่ก่อนเด้อเขาสิเฮ็ด <laughs> บ่มีเงินเฮ็ดเนาะแจ็ค เนาะจอด แม่ไม่มีเงินทำดอกแจ็คเอ้ยถูกหวยก่อน ถูกลอตเตอรี่ถูกไป4 ดอลลาร์อีกเลยพี่น้อง ถูกแจ็คพอตมันน่ะนะไอ้หลักที่6นะมันมี5วงกลมใช่ไหมวงกลมที่6มันจะเป็นแบบพวกไอ้แจ็คพอตมันน่ะเนาะข่อยกระถือกมันออก15พี่น้อง ข่อยกระถือก ก็ได้4 ดอลลาร์พ่อบอนะ <laughs> บ่ย่อท้อได้ถึกเริ่มสิที่เขาเลยเด้นี่ แต่ว่าหันบ่ได้หลายได้เท่าละ4 ดอลลาร์นะพี่น้อง เดี๋ยวเอาอีก เดี๋ยวรอบหน้าเทหมดตัก <laughs> อันบ่แจก ลงทุนไปสัก100 ดอลลาร์นี่ไหมมันสิได้บ่ มันสิถือหลายกว่าเก่าบ่ถ้าบ่ถืออีกสิเศร้าซื้อโลดสิบ่ซื้อกระจิกกระจอกปกติซื้อกระจิกกระจอกไงแต่ทีนี้เดี๋ยวจะทุ่มสักหน่อย ทุ่มสักที นั่งเขียนจนปวดตาพุ่นละ นั่งฝนเลขนะ <laughs> เพราะยังว่าเอ้ามาคักแถวสันให้เขาซื้อเที่ยวสุดท้ายบัดเขาสิบ่ซื้ออีกเลยถ้าบ่ถูกฉันจะไม่ซื้อเลยถ้าไม่ถูกว่าซั่น มันแม่นบ่ล่ะ สิซื้อคือเก่าก็แต่ว่าหันรอบนี้ให้มันมั่นใจซื้อให้มันส่วงซะ นะซื้อแล้วบัดก็สิโดนๆก็สิทยอยซื้อเทื่อละ2 3 4ดอลลาร์อิหยังประมาณนี้ล่ะแต่รอบนี้ขอหนักๆขอหนักๆเน้นๆแล้วก็ถูกหนักๆเน้นๆนำเด้อหลายๆโอ้ยเสียงเครื่องบินก็จวดจาดจวดจาดมาเนาะ พุ่นน่ะ จอด จอด จอดปิดพิวปิดพิวจอดจอดจอดตุ้ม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 มาแม่ มันสิรอดไปหันเด้อย่าไปรอดนะ รอดแล้วไม่ได้นะมานี่ลูกมามานี่ลูกนะลูกจ๋ามานี่มาเร็วเร็วเร็วตุ้มตุ้มนะ ถ้าบ่เฮ็ดเสียงสีมันบ่ย่านพี่น้องอย่าไปตรงนั้นนะไม่ได้รอดไม่ได้ถ้าหลุดไปตรงนู้นยุ่งเลยนะ เออ เมื่อคืนยิ่งไอ้นั่นน่ะ หมาจิ้งจอกมาตัวใหญ่มากเลยเมื่อคืนนี่ปกติมันก็จะไม่ตัวใหญ่เนาะ หมาจอกมาพี่น้องมาประมาณ3 ตัวปกติมันจะมาเป็นฝูงแต่เมื่อคืนนี้มันมาย่างอยู่หน้าบ้านข่อยบัดนี้ แล้วกวางก็เยอะอีกต่างหากนะกวางที่แบบ มันเป็นพ่อมันพ่อใหญ่มาเป็นพ่อมันที่มีเขานะ เฮ้ย ที่มีเขาก็มีนะ เมียว ไอ้เหมียวมันร้องลูกไอ้เหมียวมันร้อง ไม่ต้องเข้าไปเลยไม่ต้องเข้าไปเลย มันไม่ได้อยู่ตรงนั้นมันอยู่ในบ้านเราโน่นน่ะ มันร้อง มันสิผสมพันธุ์อีกบ่สิเอาท่านอีกบ่เนาะเฮ้อ หมอนัดบ่2 เดือนพี่น้อง แต่ครบรอบอะนัดตั้งแต่เดือนที่แล้วนู่นแล้ว มันจะอยู่อีก เดือนหน้าวันที่ประมาณเท่าไหร่19หรือ29นี่แหละพูนะ เออมันเป็นจังสั่นข่อยก็เอาบ่ทันแล้วพี่น้องเออ ก็ปล่อยไป แต่ถ้ากะมันเอาบ่ทันก็ต้องปล่อยมันไปพี่น้อง เฮ็ดจั่งใด ไม่ใช่เราไม่พยายามเนาะมันอยู่ที่หมอมันอยู่ที่ไอ้นี่นี่และไม่ใช่หาที่เดียวนะ โอ้ยหาเบิดรอบเมืองนี่แล้วก็รอบเมืองใกล้ๆด้วยมันคือหลายแต่ฮะ เออมันก็บ่มีแต่เฮาแล้วก็สัตว์มันเยอะมันประเทศใหญ่ด้วยเนาะ อือ เธอต้องรอคิวว่าซั่นเออ รอคิวขนาดว่าบ่แม่นอันว่าอัน เอาคลินิกถูกๆเด้คลินิกที่มัน บ่แม่นอันนี้เด้ แพงเติบอยู่ของคลินิกนี่บ่แม่นว่าคลินิกแบบถูกๆคลินิกถูกๆนั้นบ่ว่างดอกพี่น้อง คลินิกถูกมันไม่ว่างหรอกแต่อันนี้มันแพงแต่ก็ยังไม่ว่างอีกอยู่ดีนะ โอ้ยนางเฮี้ยงกันโอ้ยหล่อแพ็คคู่เลยลูกชายแม่โอ้ยหล่อแห้งหล่อหลาย หล่อลากไส้ ถือเลขนะแม่อ่ะขออีกแล้ว เดี๋ยวสิย่างเข้าไปในป่าเผื่อพี่น้องเดี๋ยวจะเข้าไปในป่าไปขอหวยสักหน่อย วันนั้นไปกับไอ้ทำไปกับแมวจร เห็นไหมได้4 ดอลลาร์เลย เออทำมันพาไปหาอันคุ้มทรัพย์บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้แดดออกดีๆแบบนี้เดี๋ยวฉันจะไปให้พ่อใหญ่เลิกงานก่อนฉันจะเดินไปนู่น เดี๋ยวจะเดินไปดูไอ้นั่นด้วย จะเดินไปดูไอ้กระเทียมป่ามันเกิดหรือยัง มันก็ยังไม่เกิดหรอก เพราะว่ามันเพิ่งจะแดดวันนี้มันเพิ่งจะหิมะมันเพิ่งจะละลาย เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตรงนั้นเห็นบ่ยังขาวจากผากดูเออตรงที่มันละลายแล้วนู่นนู่นนู่น ยังมองเห็นขาวขาวอยู่นะ นั่นแหละ มันก็ยังมีบ้าง นั่นแหละ แต่ว่ามันก็เป็นสัญญาณที่ดีอุ่นขึ้นแล้ว ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องรอดู แต่ว่า <coughs> ที่อื่นเขาขึ้นหมดแล้วนะกระเทียมป่านะฉันก็อยากจะกินละ เอามาผัดเอามาอันลวกนะแซ่บแซ่บหวานดี ข่อยนั่นแหละอยู่ป่าเฮ็ดข่อยนั่นแหละมองกระเทียมป่าก็เลยอยู่หน้าบ้านมันก็มี เยอะอยู่กระเทียมป่านะขึ้นเยอะ พวกฝรั่งพ่อใหญ่อันนั้นเลี้ยวเบิ่งอยู่ว่าเอ้าอีนางน่ะมันเก็บหยังห้องไว้ว่าอยู่ผู้เดียว เออ ปีที่แล้วเนาะเก็บเห็ดอยู่คนเดียวแล้วก็ลองไอ้ถ่ายคลิปด้วยไงแกก็คงจะว่าอีนี่มันเป็นบ้าเปล่า <laughs> อันนี้เหมือนกันถ่ายคลิปเหมือนกัน ฉันก็ไปหัวเราะอยู่ในป่าคนเดียวเด้อ เออ ฉันก็ไปหัวเราะอยู่ในป่าผู้เดียวอยู่ถ่ายป่าพูนเพราะว่าฉันถ่ายคลิปนะเนาะฉันก็ต้องพูดคนเดียวโน่นนี่นั่นคนเดียวพูดกับสัตว์ด้วย แต่คนแปลงข้างๆน่ะ เราเผอิญว่าเห็นเขา เราไม่ได้ตั้งใจจะเราไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงนั้นนะเขาก็ไปเดินตรงนั้นเขาก็เห็นเราพอดีเขาว่าอีนางนี่มันเป็นไรวะ เขายืนมองอยู่นะว่ายายคนนี้ทำอะไรเนาะถ่ายรูปฉันหรือเปล่าเนาะก็ไม่ใช่เพราะว่าฉัน สาดกล้องไปทางอื่น แล้วฉันก็พูดตามภาษาฉันนะ แต่เขาคงแปลกใจหรอกเพราะเขาคงไม่คิดว่าฉันทำ YouTube หรอกเขาคงคิดว่าเอ้าอีนางนี่มัน หรือว่ามัน ใส่หูฟังแบบไร้สายหรือเปล่าเนาะมันคุยกับใครหรือเปล่าเนาะประมาณนี้เปล่า <laughs> ไอ้จัด ทำอะไรตรงนั้นอ่ะมันสกปรกไม่ต้องนี่เลยมันไม่น่าดูตรงนี้อ่ะมันสกปรก นู่น กระสอบใส่ใบไม้เต็มไปหมดเลยเนอะนะ ไม่ได้เผาแต่จะเอาลงหลุมนู่น คนบ้านเพื่อนบ้านนู่น เขาทำอะไรเนาะเพื่อนบ้าน ตอนนี้มันก็พอเห็นกันอยู่มองเห็นอยู่ แต่ถ้าใบไม้มาแล้วมันก็จะมองไม่เห็นแล้ว มืดสนิท ตอนนี้มันก็มองเห็น มองเห็นโน่นเห็นนี่ คุณเสียงรถวุ่นๆอยู่มันก็ติดถนนนั่นแหละพี่น้องอยู่หน้าบ้านโน่นมันก็ไม่ติดหรอกแต่ว่ามันก็ได้ยินอยู่ มันก็ไกลเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ตอนที่ว่ามีใบไม้ใบอะไรมันสวยนะที่นี่แต่ว่า ถ้าหน้าหิมะหรือว่าหิมะหมดแล้วเงี้ยมันดูเสื่อมโทรมนะเนาะมันไม่สวย มาเด้อมาเด้อไปหยังนะไอ้แจ๊กเอ้ยจอดเอ้ย มันสกปรกเว้ย ล้างเท้าก่อนเข้าบ้านได้ไหมนี่